สวัสดีครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องวันนี้ขอจะพาพี่น้องมาเบิ่งกัน แม่เพิ่นบ่สบาย ลูกเพิ่นก็นอนโอ้ยเพิ่นเอาหมีตันไว้เด้อพี่น้อง เพิ่นเอาหมีมานอนข้างเพิ่นลูกเพิ่นนะเพิ่นน่ะ หลับเลยนะ อืมเป็นจังไดเจ้าคือบ่ไปหากินข้าวกินน้ำนางอัน ไข้แห้งบ่ มัน
อืม
เป็นใดร่างกายแล้วนี่ ถ่ายกล้องเด้อ
นะ
<laughs> เพิ่นว่าสบายพี่น้องเลย
คนบ่สบายมาค่ะ คนบ่สบายมาถ่ายคลิปเนาะ
เพราะแม่นอันนั้นโตโยงมันสร้างเจ้าหลายมันสาบแข้งเจ้าที่ใหญ่
เออ แช่งแช่ง
<laughs> เพิ่นบ่สบายเลยพี่น้องเลย
อากาศมันเปลี่ยน
จริงฮ้อนแห้งว่ะ อันนี้ลิลลี่ให้ไปซื้อยาให้เจ้าแล้ว อันออกไปแล้ว
อืม
ไปหาซื้อยามาให้น้าสาวนะน้าสาวจะบ่สบายอะเนาะ กินข้าวกินน้ำยังไง อืมเดี๋ยว
อ่ะ
อันนั้นเดี๋ยวอันอันคันท้ายน้องมาหน้านอนอะไรมันก็เสียนั่นพี่น้องก็หันมาทางนี้นะ เดี๋ยวสิว่าผิดกฎเด็กหน่อยอีกแล้ว อืม อันนี้เพิ่นเอามาเล่นเด้อพี่น้องเพิ่นเอามาปูเล่นน้องมาหน้า ปูเฮ็ดนำเพิ่นก่อนสินอนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เพิ่นไปกินนี่ยังบ่แล้วนะเพิ่นโอ้ยลูกข่อยตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย อืม นอนลูกนอน นอนนอนนอน
ตายเลย
พอมาเบิ่งแม่เจ้าบ่สบาย
ไข้ออกร้อน ไข้เจ็บคอพี่น้อง
อืม อันที่แต่ว่าให้หลานมาไปซื้อ ยามาให้กินแล้วก็ไปช่วยคิงออก
ช่วยได้นะขออาบน้ำแต่เช้าๆ
อืม พยายามเช็ดตัว
เมื่อย ว่าสิเมื่อลาวมื้อนี้เริ่มบ่ได้เมื่อจ้ะ
อันว่าไข้ก็ยัง ไข้วันนี้เมียยังฮอดมือหมดบัตรก็ยังไป
เออว่าละเมื่อดอก คิดฮอดลูกนำ
อืม มือต่อก็ยังเมีย อาทิอาจสิเมียนำกันหมด อย่าไปเล่นนำกันหมด
คิงไปไส
เอาก็ยังว่าให้ไปซื้อยาให้เจ้า
สหยัง
ก็สิยาแก้ไข้แก้ตัวร้อนแก้หยังนี่นะ
อืออือ
อืม
กินยาของซาร่ามันบ่เซามันพอแต่บรรเทา
อืม อ่าให้เพิ่นหน้าบอกเพิ่นว่าเจ้าไปฮอดหมอเจ้าก็บอกว่า ยาอิหยังคนทิ้งฮ้อนนะแล้วเพิ่นจัดให้เองคุณหมอนะคนไข้มีอาการไข้
ลืมบอกว่ามันซื้อข้าวต้มมาให้เซเว่นนะ
อืม
โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาไปนำโอ้ย
เพิ่นบ่เอาไปอีกเที่ยดอกเพิ่นน่ะ
กินข้าวกินอันนั้นกินข้าวต้มก่อนจะกินยา
แม่ได้เห็นไปเพิ่นเอาหมีมานอนข้างเพิ่นน่ะ
อันนี้ฮะเป็นจังซี่นะตื่นตั้งแต่ตีสองพุ่น
เออ
กลางคืนนี่นอนตั้งแต่หกโมงครึ่ง
อืมนอนเพิ่นนอนแต่หัวค่ำแล้วบัดนี้ไปตื่นตีสองตีสาม
ตีสองมานอนเลย
บ่นอนเลยแล้วมานอนยามนี้บัดนี้
แล้วก็มามาหาพ่ออยู่ห้องนี้เนาะ
มาเล่นอยู่นี่นำพ่อนี่นะมากวนข่อยมาแง่ดังข่อยมากอดเรา วันนี้พ่อก็ทำเป็นบ่สนใจพ่อนอนแล้วเพิ่นก็นอนเล่น
ตื่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกนั่งเล่นผู้เดียว นั่งเล่นอยู่หั่นแหละ
อัดนมมาไว้สามกล่องนอนเลย
ทำไมต้องให้กินเยอะขนาดนั้นด้วยแม่จะอ้วก
อยากกิน อยากกินเอาให้พ่อเห็นไหม
ไปป้อนข้าวลูกบ่
ว่าบ่กินมื้อนี้ เพราะว่าต้มไข่ให้บ่กิน
เอาข้าวให้เขากิน
แล้วแต่มื้อ
ใหญ่กินหลายนมมัน
มาม่าเขา
มันใหญ่แล้ว
เขาก็บ่อยากให้กินมาม่าดูนะ เขาก็เลยว่าบ่ต้มใหม่ตีว่าหมดแล้ว
ต้มไข่ทอดไข่นะให้เขา
อืม มาม่าก็ให้กินสามมื้อเที่ยสองมื้อเที่ยจั่งซี้ โอ้
โอ้ปวดหัวเลยพี่น้อง
แม่ครัวข้อยบ่สบายพี่น้องเอ้ย
โอ้
ข้อยก็เลยมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
คือสิด่าเฮาคักเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เอ้า มันไปไสสู่อีมนต์น่ะมันคือนานลงคลิปแต่ปกติมันมาแล้วว่าซั่นแอวฟู
กูไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
อืม
สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดกินข้าวแล้วโอ้ยคือบ่ไหวแท้ขึ้นเฮือนเลย
ข้อยเงียนน่ะเด้บักเขียที่เจ้าต้มไว้ข้อยเงียนมื้อเช้าน่ะแซ่บๆกินข้าวเงียนบักเขียหยังวะ
เออเห็นอยู่นะ กูจะกินข้าวกับหยัง ซีนได้ค่ะ
กินก็บ่อยากมันกินหลายมันก็บ่อยาก
ซีนแห้งเขาเฮ็ดไว้
อืมลิลลี่ไปทอดกินแล้ว
อืม
โอ้บ่ได้เอาไปทอดกิน ว่าเอาขึ้นมาใส่ตู้เย็นลงเอาไว้ลงไว้ตาราง
มากิน
มันก็สิเท่านั้นแหล้ว
อืม
หน้าว่าจะเอาไปทอดหน้าถามอยู่ไส
เอาอีกแล้วติ
หน้าถามว่าลิลลี่ใส่ชิ้นแห้งเนี่ยอันนี้บ่ได้เว้าขายหน้าร้านเนาะมันเป็นเรื่องจริงเนาะก็เลยบอก หน้าว่าแล้วหน้าที่ทอดชิ้นเอาไปทอดในหน้าแน่ซ้ำมีไฟ
มันก็บ่จำสมองมันเลย
เพิ่นว่าเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วเด้เพิ่นเถียงข้อย เขาว่าชิ้นอยู่ไสหน้าจะเจ้าไปทอดให้เนี่ยอยู่ในตู้เย็นเอาขึ้นมาในตู้เย็นเจ้ามาเบิ่งดูอยู่หม้องใดตู้เย็นน่ะเอ้าบ่มีสงสัยเฮาลืมว่าซั่นเพิ่นว่า มันก็เรียบร้อยมั่งอะแล้ว
เออ บ่ต้องให้มันกินข้าว ให้มันฮู้จังเรียน
<laughs> มันลืมมันมันก็เล่นแต่มือถือกันเด้อพี่น้องอันลิลลี่ก็ได้ วันวันจ้องแต่มือถือเผลอบ่ได้ หน้าหันมือถือ หัวอยู่ว่าซั่นจักเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เล่นไปนำน่ะบ่แม่นว่าเว้าขายหน้าหลานเด้ออัน
เอาไปเอามาไม่มันกินมีแต่ให้มากิน
เว้าเรื่องจริง บ่เชื่อเจ้าก็ถามมึงเพียงอันมานี่ข้อยสิเว้าเล่นไป
บ่บ่กูบ่มีแฮงถามให้กูถามให้กูสิด่าโลด
เออ
เออ
น้าบอกว่าซี้นยังเครื่องถาด
กูเห็นอยู่เมื่อวานน่ะ
ว่านก็ เออข้อยทอดแค่บ่ถึงเครื่องน่ะ น้าว่าสิทอดมื้อนี้เพิ่นว่าลืมเอาขึ้นมาอีกแล้วที่แรกเพิ่นเถียงข้อยเดะเพิ่นว่าเราเอาไปไว้ในตู้เย็นคักๆเอามาเปิดเบิ่งน้าว่า มิดซีรีบ่มีเราลืมบัดนี้ บัดเราให้เบิ่งคักๆเลยจั่งเจ้า
แล้วเห็นบ่ถาทีนะ
เปลี่ยนวิลิน
อะไร
อืมปานล่าง
มาตัวนี้แหละ
<laughs> อีขาวนี่แหล้ว เออ
เจ้าต้องลำไรกับมันเด้อบ่แม่นเจ้าสิไปไว้ใจมันเด้อฮู้อยู่มันเป็นแล้วนะ
มันก็เซอร์เพอร์เลยพี่น้องหลานข่อยก็ได้ อันว่าให้แม่มอนฟังนี่เราก็สิให้ <laughs> เราก็สิว่า
เจ้าต้องเบิ่งเจ้าต้องเน้นแนวอย่างแนวกินน่ะกูบอกหลายเทื่อแล้วให้ไว้เทิงเฮือน
เออจะต้องเบิ่งเด้อ ตากแห้งแล้วเพิ่นก็ว่าสิเอาไปใส่จานใส่หยังขึ้นมาใส่ตู้เย็นน่ะลืมข้อยคิดว่า อืม
แบบนี้ก็ชิบหายไววอดบัดแล้วเนาะ
อืม
มาเขาเมื่อเช้านี่ก็มาอีหยัง
เขามาบัด
อีหื้อต้มให้กัน
ข้อยบ่ได้กินเด้ข้อยกินอุ่นก่อนเลยเอาข้าวเย็นไปอุ่นเพิ่นเลยอุ่นข้าวเย็นข้อยกินข้าวเย็นเด้อันเพิ่นมาไว้น่ะมันเป็นมาบัดอยู่ต้องนึ่งใหม่อีก
หนึ่งใหม่อะไร
เออก็นึ่งจนว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงจะว่ามันสิเซาบัดข้อยจั่งเอาใส่กล่องเออข้อยน่าถามเอาบ่ได้ก็ได้เว้าแล้วเว้าให้ให้นางมนต์ฟังเด้อน้าสาวเพิ่นเว้าให้ฟัง
เขาบ่กูบ่เบิ่งนำเลยเสียหายเบิดเนาะแม่นหยังก็ได้
ลิลลี่เจ้ามาเข้าตอนใด อืมเจ้ามาเข้าตอนไหนลิลลี่เฮามามาห้าโมงนึ่งตอนไหนบัดนี้นึ่งหกโมงมันบ่ได้คันเป็นข้าวเก่าจะต้องมาตั้งแต่ยามคืนเด้อลูกหล่ะ
บ่แม่นดอกมาห้าโมงหนึ่งหกโมงในแล้วเขามันบ่แม่นเขาเก่ามันบ่แม่นเขาแข็งเขาเกรดดีเลย
มันตากบตาเขียดเลยเด้
เออ
เออมันบ่ได้เขา
บ่แม่นดอกกูย่านมาแล้วไปดังไพ่หนึ่งเขาข้างโมหนึ่งแล้วหนึ่งเลยนะ
เออลืมบ่ได้บ่
เออบ่แม่น
เออ
เสือกูโลด
เอออันนี้บ่ให้น้าสาวมัน
เออมันตัวเก่งคือหยังนี่
ที่ให้ที่ให้กันก็ให้เองโลด
ขนาดไปเซเว่นนี่
หลานเจ้าน่ะ
มึงไปไสมาไปร้านค้าไปร้านค้าใส่ร้านค้าในบ้านเนี่ยแหละเอาแล้วได้คือคือได้ถุงเซเว่นมาบ่ปากวัน
อื
เออ
มจั่งซี้ล่ะลิลลี่
ของจากเซเว่นคักแน่มันมันมาตัวข่อยว่าร้านค้า
เออ
มันคิดว่าข่อยโง่ปานนั้นมั้งโอ้เนาะตายละเออ
เป็นจั่งซี้เนาะลิลลี่ก็ให้แล้วให้อีกเด้อพี่น้อง
เหนื่อยดิมันบ่สำบายถ้ามึงได้ไปซื้อยานี่สิได้ยายังมาให้กูอีกนี่
อืมเมื่อเช้านี่ก็เฮ็ดผิดพลาดทั้งสิ้นแห่งก็หายอันนี้บ่ได้เว้าขายหน้าหลานนะเขาเว้าความจริงให้พี่น้องฟัง
ว่าเป็นหยังกูสิเว้าเออ
เอออันที่แม่หมอได้เบิ่งคลิปแล้วก็สิโทรมาให้อีกเด้อเบิ่งโลดซี้นแห้งก็เสียพี่น้องซื้อสองสามร้อยเขาก็ได้กินแต่ลาบตอนนั้นล่ะ
เออ เราต้องเบิ่งน้ำมันบาดนี้หั่น
แล้วมันเสียข้าวนึ่งอีกบัดทีนี้เจ้าไปเปิดเบิ่งแต่ว่าพอนึ่งใหม่นะข้อยนึ่งบักสองสามชั่วโมงจังจังมันจังพอกินได้
บ่กินดอก
อืมแต่ยังมามาบ่ถึงสามสิบนาทีเขาว่า
บ่ฮอดดอก
อืม
ถ้าชั่วโมงหนึ่งมันนึ่งได้แล้วเขานะมันเข้าใหม่ซ้ำมันบ่แม่นข้าวเก่าข้าวใหม่ซ้ำอยู่ในพื้นนะ
อืม แต่มาตัวข้อยอันนั้นนะ
เออ
ข้อยถามมามาตอนใด
ข้าแต่เซอร์เพอมาเขาแล้วดังไพ่แล้วก็ข้างหม้อข้าวเลยนะ
ลืมลืมคิดว่า
ตายโลดบักคีงนี่เนาะ
เออเอาเขาก็ยังเว้าคำเดิมมื้อเช้าว่าสาวโอนใจไปซื้อปลาหมึกไปได้หนวดมาให้ <laughs> โอ้ยนี่เมียใจคลิปเขาก็ยังอยากหัวเออพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เว้าพื้นหลานพร้อมอ่าผู้ใดคิดในแง่ลบก็แล้วแต่เพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้เฮาเว้า
อ้าว
เพื่อว่าจากบางที่เขาก็อยากให้พี่น้องรู้จักว่าลิลลี่แล้วก็ให้ไปเฮ็ดงานเขาก็คิดว่าจังรับผิดชอบบ่ได้หรอกต้อง
เขาไล่ออกเลยแหละถ้าเป็นแนวนี้เขาบ่เอาดอก
แม่น สมมุติว่าให้ไปเฮ็ดงานเขาก็ย้านไปซื้อแล้วเพื่อเฮ็ดของเขาเสียหายแหม
เออ เออ
อืม
ตายโลดมันสิเป็นหนี้มันสิเฮ็ดงานแต่ใส่หนี้เขาน่ะ
เออคิดเบิ่งมอเตอร์ไซค์ข้อยก็พังคันแดงข้อยมอเตอร์ไซค์นางอ้นก็พังพังญ้อนอันเพิ่นนี่ติมันพังญ้อนมันนี่ติบ่
เออ สี่พันเก้านะกูถามหน้ารถนะ
เอ อ
เออ
มอไซค์นางอ้วนอะห้างก็บ่แม่นย้อนไผย้อนลิลลี่ไปขี่ส้นนั่นเสาไฟฟ้าอยู่ข้างๆบ่แม่นเสาไฟฟ้าดอกลักลักเขาบอกกิโลเนาะ กลับมาโอ้คือว่าส้นไม้ก็ตอนนั้นเขาได้ยิน น้าสาวถามบ่ปากบ่เขาเอาจนเป็นได้จนว่าท้ายจังตอบว่าเฮาไปขี่ส้นทางน้าอ้นก็เลย
มันบ่เห็นคุณค่าของเงิน
มันทันได้รู้จัก
มันยังหาเงินบ่เป็น
มันมันบ่ได้หาเงินมันบ่รู้
เออ
อืม
มันไปเฮ็ดงานนี่เงินเดือนมันน่ะเขาหักเบิดบ่ได้ยังดอก
คันข้อยเว้าจั่งซี้นี่ก็อันซุมบ่หวังดีนำข้อยก็มา
ให้มันเอาไปเลี้ยง
มาหาแต่ข้อยมาด่าแต่ข้อยเดะบัดข้อยเว้าไปอืม
เออด่ามันคืนโลดให้มันเอาไปเลี้ยง
อยากมาเว้าใส่แต่ข้อย
เออ ถ้าหาละอ่านเฮ็ดผิดแล้วสิบ่ให้ให้นี่
อืม เออข้อยก็อยากให้พี่น้องรู้จักว่าหลานข้อยเป็นคนแบบใดนะ
แม่นเทวดาเด้อกูหาเงินเพื่อสิได้บาทหนึ่งน่ะ
อืม
กูแฮงลำบากกูมื้อนี่เออ
อืม
สิมาใส่ของใครรู้ใช้ไล่บ่ได้ต้องประหยัดซอยกัน
แม่น
เออ
อันที่เขาเว้าเนี่ยเขาอยากให้น้าสาวเพิ่นให้เอาข้อยก็เป็นคนอื่นข้อยก็ให้ข้อยก็ให้บ่ได้คักดอกพี่น้องข้อยเลยอยากเว้าให้นางมนต์แล้วให้เอา
มึงมาเว้าโลดมันด่ามาสุกุลกูกินยามีแฮงกูสิลุกขึ้นมา
อืม
เออ
เพราะว่าหนึ่งเด้อพี่น้องข้อยสิเว้าให้ฟังข้าวนี่บ่แม่นถูกๆเด้อ
อะไรกันนั่นนี่ โลหนึ่งสามสี่สิบ
การคันไปอยู่นำเจ้านายเป็นหนึ่งเขาเขาแบบนี้เนี่ย เขาเฮ็ดใส่อีหลีเขาหักเงินเดือนพู้นเดะ
หัก
เขาบ่ได้เว้านำเล่นคือข้อยเดะ
บ่ยังดอก
อืมเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแม่
เออลาไปก่อนเด้ออย่าโลกสวยเด้อ